หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม พูดเร็ว
พูดว่าอะไรคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หาทำอ่ะ ตอนนี้คือ vlog หนึ่งวันของ พลอยแต่เราไม่ได้กับพลอย
ใช่ค่ะของของเราสองคนค่ะ
ของเราสองคนเหรอ
เอ้ยของเราสี่คนค่ะอีกสองคนไม่มา
เราสี่คน เอาใหม่พูดใหม่
ไม่มีคน ลิฟต์นี้เป็นของเรา นี่
ก็คือตอนนี้ได้ของมาเยอะมากแล้วเรากำลังจะไปให้ดู
นะ ได้อะไรมาบ้างอะ
นี่เป็นอิน เป็นเพราะขนม เขาเนี่ยเยอะเลยส่งงานเดี๋ยวแล้วครูหาไว้ เขาส่งงานเดี๋ยวเราก็หาครูแล้วครูก็หาว่าไม่
เปิดกล้อง นี่นะคะทุกคนเราก็เรียนคอมพิวเตอร์เสร็จแล้วใช่ไหม
หันมาทางเราสิเออใช่ เรียนคอมพิวเตอร์เสร็จแล้วแล้วต่อไปเราก็จะไปเรียนฟิสิกส์ซึ่งเรียนฟิสิกส์ลงนะ
ใช่ เราต้องขึ้นไปเอาฟิสิกส์ก่อน นี่คือวิวรอบโรงเรียน มันไม่ใช่วิวสิ มันเรียกว่าอะไรอะ
ไม่เป็นไรบรรยากาศ
ตัวโรงเรียน ใช่บรรยากาศ
บรรยากาศรอบๆเลยแล้วแบบ คนเยอะเปิดครึ่งนึงอันนี้เปิดคือ
อ๋อ ก็คือแบบ พิมพ์ผิดชั้น นี่นะคะทุกคนเรากำลังจะไปกินข้าว
กินข้าวกันไหม
ไป ไปกินข้าวกัน อันนี้คือชั้นหนึ่งใช่ไม่ชั้นสอง เราสับกล้องยังไงวะ
ไปซื้อกัน
เอ้ย ปอยสลับกล้องยังไงหรือสลับไม่ได้ โอ้ แย่นะ ทุกคน
เราจะไปกินแกงกะหรี่
มากินอีกแล้วเหรอ มากินแกงกะหรี่กัน เดี๋ยวไปถ่ายรูปเดี๋ยวค่อยถ่ายรูป <laughs> ไป เกลียดสับกล้องอ่ะเอ้ยมันสับกล้องไม่ได้อย่างเนี้ยใช่ ใช่ไหม ฮะ
สี่สิบห้า
น่ากินมาก
นี่คือถ่ายกันแบบดูมันมากเลย
ใช่
ทำยูทูบเบอร์
ถ่ายสนุกเลยอ่ะ
ถ้าเราตัดสินใจแล้วเราไม่กินเคฟ สมบทยูทูบเบอร์วันหนึ่ง
สมบูรณ์ยูทูบเบอร์จริง อ่ะ อ่ะถ่ายดูนี่ดี น่ากินนะ เด็กผู้หญิง บ้างเถอะ นี่ค่ะทุกคนเราก็จะไปเรียนเคมีกัน นกแมวอะ นี่ เราก็เรียนเคมีจบแล้ว ใช่ไหม
รู้สึกเหมือนลืมสอบใช่ใช่แล้วเอ้ยวันเสาร์